สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงซีรีส์วายเรื่องล่าสุดของค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ นั่นก็คือเรื่องขั้วฟ้าของผมหรือ Sky in Your Heart ซึ่งเป็นซีรีส์ภาคต่อมาจากซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็คือแล้วแต่ดาว Star in My Mind ซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์ที่พูดถึงน้องดาวเหนือนะคะ ส่วนภาคต่อก็จะเป็นซีรีส์ที่พูดถึงพี่ขั้วฟ้า ซึ่งแต่ละ part นะคะก็จะมีความยาวประมาณครึ่งหนึ่งของซีรีส์ปกติที่เราดู คืออยู่ที่ แปด อี พี ก็ on ไปแล้วนะคะ ในคืนวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายนเป็น อี พี แรก สามารถที่จะชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu สำหรับการดำเนินเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครก็จะเป็นภาพของการอยู่บนดอยสูงที่หมู่บ้านชาวเขา ในซีรีส์เรื่องนี้เองก็จะเลือก location เป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับเรื่องนี้นะคะ การดำเนินไปของความสัมพันธ์ก็จะมาจากฝั่งที่เป็นนายเอกซึ่งเป็นครูอาสาและพระเอกซึ่งเป็นนายแพทย์ที่ถูกศาลพิพากษาให้มาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อบรรเทาโทษหลังจากที่ต้องคดีอาชญากรรมก็คือขับรถจนประสบอุบัติเหตุนะคะ ในขณะที่ตัวเองมีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของตัวพระตัวนายและ production การถ่ายทำก็จะเป็นแนวที่ฉีกออกจากแนวของซีรีส์วายไทยทั่วๆไปที่เราต่างรู้กันดีว่ามักจะเป็นตัวละครนักเรียน นักศึกษาถ่ายทำในโรงเรียนและมหาลัย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับคนที่ติดตามผลงานของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาเนาะเราก็จะทราบว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วเองเพิ่งจะมีซีรีส์แนวที่ถ่ายทำบนดอยสูง เป็นความสัมพันธ์ของครูอาสาและเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือซีรีส์นิทานพันดาวนั่นเอง ก็แอบเป็นข้อสังเกตเนาะแล้วก็มีความคาดหวังว่าเอ๊ะ ภายในปีหน้าหรือเร็วๆนี้อะไรประมาณนี้ก็ไม่น่าที่จะมีซีรีส์แนวนี้ออกมาในระยะเวลาที่ติดกันเกินไป ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบว่าพยายามฉีกออกจากแนวเดิมๆของซีรีส์วายไทย แต่ก็จะกลายเป็นว่าเป็นไปในแนวที่ซ้ำทางเดิมของตัวเองจนเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็คือฝากเป็นข้อสังเกตเบาๆเนอะ สำหรับทีมนักแสดงนะคะ ตัวพระเอกหรือพี่ขั้วฟ้าก็รับบทโดยเมฆ จิรกิต ถาวรวงศ์ซึ่งส่วนตัวแล้วดีใจมากเลยนะคะ ที่ทางผู้ใหญ่ได้ให้โอกาสเมฆได้มารับบทเป็นพระเอกอีกครั้งหนึ่ง เมฆเป็นคนที่มีฝีมือเป็นนักแสดงคุณภาพ โดยที่ซีรีส์ก่อนหน้านี้นะคะ เมฆก็ได้รับบทเป็นแมทในซีรีส์ The Player นะคะ ซึ่งเมฆสามารถแสดงสีหน้าท่าทางแววตาจริตจักร้านออกมาได้เป็นเกย์สาวที่เนียนมาก และสำหรับนายเอกหรือครูปริ้นก็รับบทโดยมาร์ค จิรันธนิน ไตรรัตนยนต์ ซึ่งมีชื่อเสียงมาจาก ที ยู Sexy Boy และในฐานะคู่จิ้นกับเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ตามแฮชแท็ก มาร์ค มีน แม้จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ แต่ว่าความสามารถทางการแสดงฝีไม้ลายมือที่แสดงออกมา ก็เรียกได้ว่าผ่านมาตรฐาน ปล่อย อี พี หนึ่ง มาก็เข้าโหมดไม่ชอบขี้หน้ากันแล้ว ด้วยความที่แก๊งสามคนของขั้วฟ้าก็ทำตัวไม่น่าไว้วางใจไม่น่าเชื่อถือ ทำให้ครูปิ้นก็รู้สึกไม่ชอบ แต่เหตุการณ์ก็คลี่คลายภายใน อี พี หนึ่ง ซึ่งส่วนตัวคิดว่าถ้าไม่ใช่ปลาย อี พี สอง ก็อาจจะต้น อี พี สาม ที่ขั้วฟ้าจะขอจีบครูปริ้นอย่างเป็นทางการตามที่ trailer ได้ออกมาให้เราเห็น ซีรีส์เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ความโรแมนติกอาจจะยังไม่ full เต็ม steam เท่าไหร่ แต่เรื่อง comedy นี้ สิบ เต็ม สิบ ไปตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เลยจ้า และถ้าเราจะถามถึง เอ็ม วี พี จาก อี พี หนึ่ง นี้ คนที่ Energy ล้นใดๆ เล่นแรงเล่นปังเล่นล้นสุดๆ คิดมุกนอกบท ก็ต้องเป็นคนนี้เลย คุณอาร์ม ดับเบิลยู ซี หรืออาร์ม วีรยุทธ เรียกว่าแสดงได้ดีเป็นที่น่าประทับใจสำหรับคนที่ดูซีรีส์นี้ จนเป็นที่พูดถึงใน Twitter อย่างล้นหลามเลยนะคะ ก็มีการตัดต่อคลิปออกมาแซวๆมีการทำแบบคอลลาจรูปภาพออกมาชื่นชมคุณอาร์ม ดับเบิลยู ซี ถึงแม้ว่าเปิดตัวซีรีส์มาอาจจะไม่ได้มีผู้ชมตามศิลปินหรือซีรีส์ภาคต่อเยอะเหมือนซีรีส์ Star in My Mind ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งไปได้ประมาณ สอง ชั่วโมง ซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศธรรมชาติที่สบายตา การดำเนินเรื่องจะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ความสัมพันธ์ระหว่างครูอาสาและนายแพทย์ที่มาบำเพ็ญประโยชน์ แนวโรแมนติกคอมเมดี้อย่างนี้รับประกันความฮาสุดๆเลย และหวังว่าเคมีความเข้ากันของนักแสดงหลักก็จะทวีความดื่มด่ำมากขึ้นทุกที ลาไปก่อนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย See ya.